สวนทุเรียนแปลงสวยอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเจ็ดไร่สามงาน สี่สิบสอง ตารางวา ติดถนนในหมู่บ้านเลยนะครับ ในสวนมีเรือนพักนะครับ มีโรงเรือนหนึ่งหลัง ทุเรียนต้นโต เก็บผลผลิตได้แล้ว หนึ่งร้อย ต้นนะครับ มังคุด ห้าสิบ ต้น เงาะ สามสิบ ต้น ลองกอง ยี่สิบ ต้นนะครับ พร้อมระบบน้ำสปริงเกอร์ สระน้ำส่วนตัวนะครับ หน้าสวนติดถนนคอนกรีต กว้างเลยนะครับ ใกล้ชุมชน น่าอยู่ ดูต้นทุเรียนครับ ใหญ่สะใจครับท่านผู้ชมครับ เป็นสวนผสมนะครับ อยู่ฝั่งทะเล ตำบลวังตะโนด นายายอามจันทบุรีนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน เข้าจากถนนสุขุมวิทเพียง หก กิโลเมตรนะครับ ถนนลาดลาดยางนะครับ สลับคอนกรีต ถึงหน้าสวนเลยนะครับ ห่างจากทะเลชายหาดคุ้งวิมาน สิบ กิโลเมตร ขายยกแปลงรวมค่าโอนนะครับ แปดล้านหกแสนบาท นี่ครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดิน นสสี่จ รถแดงพร้อมโอนนะครับ ต่อรองราคากันได้ใครหาอยู่ขนาดประมาณนี้นะครับ เจ็ดไร่สามงานสี่สิบสอง ตารางวานะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ทุกอย่างให้ผลหมดแล้วนะครับ มังคุด ห้าสิบ เงาะ สามสิบ ลองกอง ยี่สิบ ทุเรียนร้อยต้นครับ เรียกว่าทำกันหมุนเวียนสลับกันไปเลยนะครับ นี่ครับผลแรงคนทำนะครับไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้ครับ สวัสดีครับผม